ปักหมุดร้านดังปลาต้มผักกาดดองต้นตำรับจากจีนที่กำลังฮอตฮิตมากที่สุดในตอนนี้เขามาเปิดสาขาใหม่เป็นสาขาที่
ปลา นี่
3 ของประเทศไทยแล้วนะ แค่ก้าวเข้ามาในร้านก็คือว้าวกันตั้งแต่เสียงต้อนรับกันเลย interior ภายในร้านตกแต่งเป็นสไตล์ธรรมชาติโทนป่าไม้สีเขียวสุดสดชื่น ให้ feel อบอุ่นโปร่งโล่งสบาย เหมาะมากๆกับการมานั่งทานกับครอบครัว แก๊งเพื่อนหรือคนรัก เซฟคลิปไว้แล้วจับมือออกมาฟินกันได้เลย
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ร้าน TAIER ปลาต้มผักกาดดองเสฉวนพิกัด Future park rangsit ชั้น B เมนูอาหารของเขาก็จะมีให้เลือกกันเยอะเลยนะครับ จะสั่งเป็นเซตหรือแบบ à la carte ก็มีครบ แต่ละเมนูคือน่าทานไปหมด สั่งเรียบร้อยแล้ว ระหว่างรออาหารก็เดินมากดชากระเจี๊ยบหอมๆ ทานแบบร้อนๆคืออร่อยสดชื่น เปิดต่อมรับรสได้ดีมากๆเลยครับ รอไม่นานเมนูแรกก็มาเสิร์ฟแล้ว กับปลาต้มผักกาดดองชามนี้ รสชาติของซุปคือเปรี้ยวเผ็ดกำลังดี กลมกล่อมและหอมมาก เนื้อปลาคือสดเด้งฉ่ำเนื้อนุ่มหวาน ไม่มีกลิ่นคาวและก้างมากวนใจเลย ตักปลาคู่กับผักกาดดองแล้วมาทานกับข้าวแบบนี้ บอกเลยว่าฟินสุดๆ
มาดับความเผ็ดร้อนด้วยเมนูกุ้งกระเทียมอบวุ้นเส้นเสิร์ฟมาร้อนๆควันพุ่งแบบนี้กันเลยค่ะ เส้นคือเหนียวนุ่มหอมกลิ่นกระเทียมแตะจมูกกุ้งแก้วสดหวานรสชาติทานง่าย
รส
ใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดแนะนำเมนูนี้เลยนะคะ ไก่สดผัดกะเพราจานนี้ก็ทีเด็ดเลยค่ะ รสชาติเข้มข้นหอมกลิ่นกระทะ เชฟ cooking มาได้ดีมากๆเลย เครื่องปรุงนี่คือซึมเข้าไปในเนื้อไก่แบบทุกอณูแนะนำว่าต้อง
แนะ
choose เลยค่ะเมนูนี้ และมาปิดจบด้วยเมนูเก๋ๆอย่างผัดมันฝรั่งเส้นรสชาติจะเค็มๆหวานๆนัวๆเป็นเมนูที่แปลกใหม่แต่อร่อยเฉยลองสั่งมาทานกันนะคะ
รส
แล้วความ special คือ ถ้าได้มาทานที่ร้านตอนนี้ ทางร้านมีกิจกรรมฉลองเปิดร้านใหม่ จนถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้เท่านั้นแค่ทานครบ 800 บาท ก็รับสิทธิ์หมุนวงล้อลุ้นรางวัลฟรี1ครั้ง และมาเล่นตู้คีบเพื่อลุ้นของที่ระลึก เป็นตุ๊กตาสุด cute แบบนี้กลับบ้านกันไปได้เลย รู้กันแล้วก็รีบพุ่งตัว ออกมารับความอร่อยกันได้เลยที่ TAIER Future park rangsit นะครับ
แล้วมาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย